ผมรู้สึกได้ว่าตั้งแต่วันอ่านบทและตั้งแต่วัน read through แล้วครับรู้สึกว่า ตัวละครสองตัวที่หมอจิมกับซีเล่นอ่ะผมอ่านบทแล้วผมเห็นภาพ Jimmy กับซีเล่นด้วยกันผมเห็นภาพนั้นจริงๆครับเหมือนแบบปกติ เราจะต้องพยายามฟิตตัวเองเพื่อให้เข้ากับบทใช่ไหมครับแต่ผมเหมือนเห็นบทเนี้ย เป็นสองคนนั้นเลย คือมันผมรู้สึกว่าเป็นบทที่เหมาะสมกับสองคนนั้นมากๆครับ
ผมไปดูมอนิเตอร์อย่างเงี้ยครับ ก็ขนลุกเลยครับ ทั้งคู่เหมือน sync กันมากอะครับ
อ่ะหนึ่งสองปึ๊บ
ว่ม ดุหน่อยนะ พี่ทัพ อันนี้ก็ครับน้องอิน
ครับ
<laughs> แล้วเกินเกิน
เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกัน บ่อยมากครับ คือเอาจริงนะจูไปถ่ายกับเขาอะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคิวสามคนก็คือจูพี่หมอแล้วก็น้องซีอยู่ด้วยกันสามคน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีนที่เขารักกัน แล้วนี่ก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเห็นเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าการแสดงของเขาสองคนอะดีมากนะ ด้วยความที่ว่าเขาเล่นกันกุ๊กกิ๊กกันมาก เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออนี่กูมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับทั้งสองคนน่ารักสุดๆ
ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้คือเคมีความฮอป ของพี่จิวี่พี่สีตั้งแต่วันอ่านบท แล้วก็รู้สึกว่าแค่เขานั่งอ่านบทแล้วเขามองหน้ากันอ่ะก็คือฮอปแล้ว แล้วก็อยากจะดูเหมือนกันค่ะว่าในซีรีส์จะฮอปขนาดไหน เพราะว่าน่ารักมาก